โคลนเต็มห้องเครื่องเลยครับ ยิงดินยิงจมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับภารกิจ กู้ SK 140 ครับ จมมา3 วันแล้วยังไม่ กระดิกไปไหนเลยครับ อยู่เขตบ้านทมอครับ ตำบลทมออำเภอปราสาทครับโอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไง โอ้โห กระเด็นเลยอะ มาชมกันต่อครับ ดินยังไงก็ไม่ขึ้นครับดึงกันแล้วก็ยังไม่ขึ้นครับ ต้นมะพร้าวครับช่วยได้ น่าจะลงเกือบ10 ท่อนแล้วมั้งเนี่ย ต้นมะพร้าว ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพายุเข้า SK 140น่าจะเป็นรุ่น8ครับตัวนี้ Super XM ครับ น้ำเข้าเครื่องแล้วอะ ถือว่าจมยังโหดนะเนี่ยเท่าที่เคยถ่ายมาครับคันนี้จมโหดสุดเลย ดันต้นมะพร้าวครับ เข้ารองแท็ก ด้านล่างครับ โคลนนี้ก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะเนี่ย เอา โยกโยกโยก ลงลึกกว่าเดิมเลยครับ แท็กนี้น่า จะถึงดินแข็งแล้วแหละ ตอนนี้ โอ้โหไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ ดินดูดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยขนาดรอง ต้นมะพร้าวนะดูครับ ยังยุบอ่ะ คิดภาพถ้าไม่ได้รองเนี่ยเรียบร้อยอ่ะ ดูครับ เดี๋ยวเอาบุ้งกี คันด้านบนครับจิ้มลงด้านล่างแล้วก็ให้คันนี้เกาะดูครับ เอาจิ้มลงด้านล่างเลยครับ เอาลองดูครับ เอาใจช่วยครับ ไปไหมกระดิกไหม โอ้ไม่กระดิกเลยอะ น่าจะยากอ่ะน่าจะไม่ได้อ่ะ เอาโยกครับโยกช่วยโยกช่วย ไม่ได้แล้วโอ้โห กระเด็นครับกระเด็น ไม่ใช่ต้อง จะเอาเครนมาแล้วมั้งนี่ ยากแล้วครับ ไม่เครนก็รถบินอ่ะ เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนครับเดี๋ยวมาลุยต่อครับช่วงบ่ายครับ เติมกำลังก่อน เดี๋ยวมาลุยต่อครับ ลุยกันต่อครับหลังจากพักเที่ยงครับ ท่านผู้ชมนี่เยอะมากเลย เอา จับต้นมะพร้าวค้ำไว้ครับ ดินก็สไลด์ลงเรื่อยๆนะเนี่ย คันด้านบนก็จะจมครับเดี๋ยววางไม้ใหม่ครับ เดี๋ยวจมตามกันนี่งานเข้าเลย ดินก็สไลด์ลงเรื่อยๆเนี่ยดูครับ ตอนนี้ความร้อนขึ้นแล้วครับ วิดน้ำออกก่อนครับตอนนี้ ความร้อนระบายไม่ทันครับ ก็มีแต่โคลนด้วยความร้อนระบายไม่ทันแน่ครับ ฝนก็จะมาครับโอ้โห น้ำก็ไหลเรื่อยๆครับนี่ เป็นตาน้ำอยู่ตรงนี้ ตาน้ำใหญ่มาก ดูครับ